แต่หากใหม่
นี่แต่ งามมาก
คือมันยกออกสันง่าไหม
มันก็บ่หลายดอกเลยค่ะ มันเป็นยอมเป็นยอมไปนะ ก็ใช่ แต่ว่าก็ บ้านหาอยู่แต่ว่า บ่เห็นนะ
ขาด พวกกัน มีดวงกับลูกเก็บอยู่ แถวกกด่วนกกหยังแต่เก่านะ
นะ บอก อีฉันบ่ไปหาว่าเป็น ล่ะงามบ่ เห็น มันบ่เคยเกิดเดะนี่
ป่าไผ่เฮาเดะนี่
อืม อืม
ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วขอให้สอบได้นะ คนที่ไม่ได้ไปสอบก็ขอให้ได้สอบนะ
นี่เป็น เห็นแล้วบ่
เอาเลยนำเลย พุ่นน่ะเนาะจังได๋
เฮ็ดเบิดละดอก ขาดค่ะ แล้วทำนะมันดอกงามดอกนึง เห็นบ่
อืม
มันเป็นน้ำเลย แล้วมีแต่เห็ด ไป